อุทกภัยของพื้นที่อำเภอบ่อพลอยนะครับ จาก สนสุดยอด
จะเพิ่มภาระกับหน่วยปฏิบัติ ค่อนข้างเยอะ เมื่อออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่
ถึง1 เมตรถึงสองอ่างนะครับ แต่ว่าไหลล้นสปิลเวย์ออกมาแล้วนะครับ ก็ผมก็จะมาทางตำบลหนองรีรับน้ำก่อนนะครับ ที่ตำบลหนองรีความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ มีหน่วยงานที่ท่านรองประสาน
ระเบียบนิดนึงอะนะแต่ว่าถ้ารู้แล้วมันจะเข้าใจอะนะ ท้องถิ่นสีเหลืองได้เราก็จะรู้ว่าควรระดมเข้าไปตรงนั้นเท่าไหร่ นี้ จากสุพรรณแล้วก็ไหลออกไปจากทางสุพรรณไป ส่วนหรือ พาหมอไปช่วยดูแลเพราะแต่ละตำบลก็จะมี
ที่ศูนย์อพยพแล้วกัน ไหนก็ ติดได้อะไรปะ ขอบคุณค่ะ
กับเรื่องการดำรงชีพ อะไรเงี้ยการดำรงชีพ ให้งบปกติไปเลยใส่เข้าแขนไว้แต่เป็น นะครับ เพราะเขา ท้องถิ่น
น้ำไปเอาขี้โคลนออกหน่อย น้ำยังไม่แห้งแต่ท่อไปมาเมื่อกี้ออก
แต่เมื่อกี้ไปดู ที่อบต
ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหนึ่งเนี่ยรายงานขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมา ซ่อมให้ครับ
อาจจะช่วย ทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วย เข้าบ้านกันอ่ะ ปลัดกำนันฝากดู ไปตรวจความปลอดภัยให้หน่อยนะ แล้วก็ดื่ม เครื่องใช้ไฟฟ้า
ตู้เย็นคงเป็นรุ่นหลังนะครับมี
อ๋อเป็นน้ำแข็งทางก่อนนะ
ครับ
เป็นห่วง
อย่างนั้นไม่ใช่ปัญหา
ครับตอนนี้หลักๆก็ที่มีสถานการณ์อยู่ก็คือ3อำเภอด้วยกันก็คืออำเภอเลาขวัญ อำเภอหนองปลือแล้วก็อำเภอบ่อพลอยที่เราอยู่นะที่นี้นะครับ สำหรับอำเภอบ่อพลอยตอนนี้ก็จะเป็นอำเภอในส่วนเป็นพื้นที่สุดท้ายนะครับเพราะว่าน้ำจากหนองปลือก็จะไหลลงมาที่บ่อพลอยอย่างที่เราเห็นข้างหลังผมนะครับก็เพิ่ง น้ำมาข้ามมาเมื่อประมาณเมื่อคืน นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีการลงมาต่อเนื่องตอนนี้ก็ทางจังหวัดก็ให้ทางชลประทานเนี่ยได้กำลังคำนวณปริมาณน้ำอยู่ว่ากำลังจะไหลลงมาเท่าไหร่เพื่อเราจะได้แจ้งให้ทางอำเภอทราบว่าสถานการณ์จะอย่างไรเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับแต่ก็เรียนหลักๆในขณะนี้ก็คือจุดสูงสุดของ สถานการณ์ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับเราคาดว่าในอีกสัก48ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยนะครับก็คงจะหมดฝนแล้วก็การดำเนินการช่วยเหลือก็น่าจะได้ดีขึ้นครับ ก็สิ่งที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ได้มอบนโยบายในเมื่อวานนี้กับการประชุมในอำเภอทั้ง13อำเภอนะครับ ก็ในตอนนี้ก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการแจ้งเตือนประชาชน ยังคงมีบางพื้นที่ของบ่อพลอยบางหมู่นะครับที่น้ำกำลังไปหาเนี่ยนะครับเราทางกับท่านนายอำเภอเนี่ยก็จะได้เตรียมกำลังของทหารของหน่วยงานกู้ภัยของมูลนิธิต่างๆเนี่ยเข้าไปช่วยเคลื่อนย้ายสิ่งของของประชาชนก่อนที่น้ำจะมา สำหรับพื้นที่ที่ท่วมอยู่แล้วเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือดูแลผู้ป่วยนะครับผู้ที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็จะอพยพมายังพื้นที่ปลอดภัยซึ่งที่บ่อพลอยนี้ก็มีการอพยพมาประมาณ30ครัวเรือนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้คนแก่คนชราหรือคนที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับแล้วที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเน้นย้ำก็คือการ จะดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับพี่น้องในตอนนี้การจัดตั้งโรงครัวของท้องถิ่นโรงครัวพระราชทานโรงครัวของจิตอาสาต่างๆเนี่ยครับใน3อำเภอนี้ก็มีขึ้นแทบจะทุกตำบลแล้วนะครับแล้วก็หากไม่เพียงพอเนี่ยทางจังหวัดก็จะเสริมการ อาหารต่างๆนะครับมาเพราะฉะนั้น เรื่องของถุงยางชีพเนี่ยอาจจะช่วยประชาชนได้บ้างในเรื่องของการมีข้าวกินแต่เรื่องของกับข้าวต่างๆเนี่ยทางท้องถิ่นนะครับทางท้องถิ่นทางจังหวัดทางอำเภอทางหน่วยงานต่างๆก็จะระดมเงินเข้าไปช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องการดำรงชีพในขณะนี้อันที่สองก็คือดูแลเรื่องความปลอดภัย นะครับภัยที่จะเกิดจากน้ำท่วมหลักๆก็อาจจะมาจากกระแสไฟฟ้านะครับหรือการที่ไปในพื้นที่เสี่ยงอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องเน้นย้ำกันนะครับอันนี้ก็จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้อันที่หนึ่งเลยก็คือคอยติดตามข่าวสารของทางราชการนะครับก็เราจะใช้อสม.ใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยลงไปแจ้งโดยในพื้นที่เลยนะครับอันที่สองก็คงจะต้องให้ทางทีมประชาสัมพันธ์หรือทีมผู้สื่อข่าวช่วยกันในเรื่องของการปฏิบัติตนในขณะที่น้ำท่วมเนี่ยอะไรทำได้อะไรไม่ควรทำอะไรควรระมัดระวังอันนี้ก็คงจะต้องชี้แจงกันอย่างต่อเนื่องครับ